โอ้โห โอ้โห ไอ้สัตว์ อีก อืมสัตว์แม่งเลยกินข้าวดีกว่า
ไม่กินละ ข้าวตัวเองก็ต้องกินสิเออ
เห็นไหมเห็นไหม
ชวนมากินข้าวไม่กินหรอก
ไม่กินหรอกไอ้สัตว์ พอกูจะกินข้าวไอ้สัตว์
ตั้งใจตั้งใจกินตั้งใจกินความแม่ง
ทิชชู่อยู่ไหนเนี่ย
หยิบจานขึ้นมาหน่อย ตักใส่จานแบบนี้
ใส่จานขึ้นมาอย่างนี้
ความไม่ผิด
ว่า อีกอด